สวัสดีค่ะแม่ตะวันทำเกษตรค่ะ วันนี้นะคะ จะมาแนะนำวิธีปลูกชะอมนะคะเนื้อที่2งาน เราจะใช้ชะอมกี่ต้นนะคะ นี่ค่ะชะอมในสวน คนที่มีที่2งานนะคะ เราจะทำสวนชะอมทิ้งไว้ก็ได้เนาะ เราจะ ทำเป็นร่องนะคะ ทำเป็นร่องแล้วเราก็จะปลูกที่ในร่องน้ำ เนี่ยค่ะ แต่ร่องอันนี้มันตื้นละเพราะมันต้องตรงนี้จะเป็น10 ปีแล้วนะคะถ้าเราทำลึกหน่อยก็ดีเราจะได้ กักน้ำเวลาหน้าฝนเนาะเราไม่ต้องรดน้ำบ่อย และอีกอย่างหนึ่ง เวลาเราใส่ปุ๋ยใส่อะไรมันง่าย เราไม่ต้องมาขุดอีกเราก็ใส่ โยนใส่เลยนะคะชะอมเราก็จะได้กินปุ๋ย นี่นะคะคนที่มีพื้นที่2งาน ตรงเนี้ย2งาน เนี่ย2งานนะคะเนี่ยบริเวณตรงเนี้ย2งาน เราจะปลูกอย่างนี้นะคะนี่ แถวหนึ่ง40ต้นนะคะระหว่างแถว ครึ่งเมตร อันนี้คือที่ที่เราจำกัดหน่อยเนาะ ครึ่งเมตรเราก็ลงได้ระหว่างต้นเนี่ยค่ะ เนี่ย ระหว่างต้น ระหว่างต้นเขานะคะเนี่ย แม่ตะวันแหวกให้ดู เนี่ยครึ่งเมตร ตรงเนี้ยเราปลูกไว้ชุดแรกเลย ครึ่งเมตรนะคะเนี่ยใบมันบางหน่อย ไม่เห็นระหว่าง ครึ่งเมตรเนาะไม่ต้องเป๊ะก็ได้เรากะเอาก็ได้นะคะเพราะลุงเขาก็ใช้ไม้กะเอานะวางกะเอา เราก็ไม่ต้องไปเป๊ะขนาดนั้นหรอกมันมีสูตรตายตัวหรอกการทำสวน ถ้าเรามีที่เยอะเราเขาขยายออกไปอีกนะเพราะว่ากะมันเข้าใน สวนชะอมเราอะเนี่ยมันชอบแสงแดดเพื่อนๆดู มันจะได้ออกดีอันนี้คือหมายถึงที่เราจำกัดครึ่งเมตรเราก็ปลูกได้นะคะ แล้วร่องระหว่างเดินเนี่ย เมตรหนึ่งถึงเมตร20นะคะแต่ถ้าที่เราจำกัดก็เมตรหนึ่งก็ได้แต่ถ้าเรา อยากจะปลูกผักตามร่องเนี่ยเราขยายมาสัก เมตร20หรือเมตร50ก็ได้นะคะแล้วแต่ของแม่ตะวันตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมัน เมตร10ประมาณเมตร10เขาก็ไม่ได้ว่าใช้สายวัดหรอกนะคะตอนที่ไม่นั่นน่ะเขาก็ใช้กะเอา เนี่ย สำหรับเนื้อที่ที่เราจำกัดเนาะ เนี่ยเราก็ลงไปแล้วก็ปลูกไปนะคะ2งานเนี่ยมันจะตกอยู่ตรงเนี้ยมัน2งานก็ ตรงนี้มันตกอยู่25ร่อง ร่องหนึ่ง40ต้นนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ร่อง40ต้น25ร่อง 1,000 ต้นนะคะ2งาน ไม่เยอะเลยนะ 1,000 ต้นเองค่ะ ให้เพื่อนๆดูยอดมัน นี่วันที่2ละที่เราไม่ได้ตัดเราเว้นไป เมื่อวานนี้เราไม่ตัดแล้ววันนี้เรามันตัด2วันที่2พรุ่งนี้เราตัดแล้วค่ะ เนี่ย 1,000 ต้น มาบอกเพื่อนๆคนที่ อยากทำเนาะแล้วก็ว่าถ้าเรามีที่ประมาณงานหนึ่งหรือ2งานอะให้คำนวณว่าเราจะต้องซื้อพันธุ์ของต้นชะอมอะกี่ต้นนะคะเนี่ย ลงไปที่แม่ตะวันบอกว่าให้ที่ทำร่องนะเพราะอะไร เนี่ยเห็นไหมเวลาเราใส่ปุ๋ยเราใส่โยนใส่โยนเลย เราไม่ต้องไปขุดทีหลังนะ เราไม่ต้องไปขุดแล้วก็ต้องไปใส่ปุ๋ยโอ้โหลำบาก เหนื่อยครั้งเดียวเวลาเราจะใส่ปุ๋ยอะไรเราก็โยนใส่ร่องไปเดี๋ยวมันก็อยู่ในร่องเรา อยู่ร่องชะอมเราแล้วเรา ก็เก็บยอดมันอย่างเดียวดูแลรักษาให้ดีๆนะคะ2งานนี่ ถ้าเราดูแลรักษาดีมึง เราก็ตัดได้ทุกวันนะวันละงานอ่ะตกว่าตัดวันละงานละกัน นะคะ ตีสักงานหนึ่ง5 โลอ่ะ เพื่อนๆ แต่ อย่างตรงเนี้ยแม่ตะวัน2วันแล้วยังไม่ได้ตัดคือพรุ่งนี้ตัดก็ ต้อง10 ฟอโล ถ้ามันออกดีๆนะเพื่อนๆเชื่อไหม เนี่ยแนว2ร่องเนี้ย2ร่องเนี้ยร่องละโลนะคะ ร่องละโลเลยมันออกดีๆอ่ะมันก็อยู่กับการที่เรา จะ ดูแลรักษาด้วยถ้าเราปลูกอย่างเดียวแล้วเราไม่ได้รักษาไม่ดูแลมันก็ได้ผลผลิตไม่เยอะนะคะแต่มันก็ออกให้นะ เนี่ยแม่ตะวันก็ไม่ได้ว่าทำมันดีเดย์อะไรหรอก ปุ๋ยเม็ดบางที2 เดือนแล้วยังไม่ได้ใส่เลย ใส่แต่ขี้ไก่ก็ทิ้งไว้แต่ฮอร์โมนที่แม่ตะวันแนะนำไปนะฉีดนะฉีดอยู่ค่ะ10 วันฉีดที ฮอร์โมนที่ทำคลิปลงไปนะฮอร์โมนตัวนั้นน่ะดี เนี่ยค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ตัดเราก็จะฉีดฮอร์โมนละ เนี่ยค่ะเป็นแถวเป็นแนวอย่างเงี้ย แล้วเราก็ทำปิงเกอร์เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าแม่ตะวันจะมาบอกปิงเกอร์ นะคะบางคนก็อาจจะไม่ได้ทำปิงเกอร์เนาะงบประมาณยังไม่มีว่าให้ทำ แบบไหนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมา ทำคลิปให้ดู เพราะแต่ก่อนที่ บ้านแม่ตะวันก็ไม่ได้ใช้ปิงเกอร์นะคะ เพราะว่า ปิงเกอร์นี่มันก็ต้องลงทุนเนาะ แล้วก็มีแบบ ที่เรา ลงทุนน้อย แล้วเราค่อยขยับขยายเอา เนี่ยค่ะแล้วแม่ตะวันก็ปลูกตอนนี้ปลูกฟักทองไว้ เต็มสวนเลย เนี่ยแนวตามร่องชะอมเนี่ย ยอดฟักทอง ฟักทองนี่คืออย่างยอดถ้าอย่างลูกเถามันจะยาวเนาะอย่างยอดมันก็จะมีแต่ยอดเนี่ย เพื่อลองทำดูนะคะเนี่ย เนื้อที่ตรงเนี้ย2 งาน เผื่อใครจะอยากทำเนาะ เพราะว่าเอ๊ะคำนวณว่าต้นมันต้องใช้เท่าไหร่ร่องประมาณขนาดไหน เนี่ย แล้วเราก็ปลูกผักไว้ริมๆนะคะเพื่อนๆเนี่ยมะละกออะไรเงี้ย ปลูกไว้ริมๆถ้าเราไม่ได้กินเราก็ กินไม่หมดเราก็ขายไปตะไคร้เนี่ยนะคะแซมๆไว้ ที่บ้านแม่ตะวันก็ปลูก อันนี้เป็นกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบเขาขายดี เราก็ปลูกแซมๆไว้ได้ร่องเว้นร่องร่องเว้นร่อง นะคะ ดูมะเขือต้นนี้มันดกไม่ดก เนี่ย มันไม่ได้เก็บลูกมันอะ โอ้โหจนมันเหลืองแล้วเดี๋ยวจะเอาเม็ดไปเพาะ เนี่ยมะเขือเนี่ยกรอบอร่อย เนี่ย ฟักทอง อันนี้เราเอามะละกอมาแซมไว้ พยายามปลูกพืชผสมผสานไว้นะคะ เพื่อนๆเนื้อที่เรามีจำกัดแต่เราต้อง คืออย่าให้มีชะอมอย่างเดียวพืชอย่างอื่นเราก็เอาไว้กินเอา เนี่ยลองดูนะคะแม่ตะวันคำนวณให้แล้วบอกแล้วนะคะตรงเนี้ย2 งาน 1,000 ต้น แถวละ40ให้ดู ใครที่รักการเกษตรอยากจะทำก็ลองดูนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาชม สวัสดีค่ะ